ถูกธรรมชาติเจาะจงให้หมูเป็นสัตว์ที่โตเร็วมาก ดังนั้นจึงทำให้มนุษย์เรา มุ่งหวังมัน ภาพความโหดร้ายกับการฆ่าและเชือดหมาตัวนี้ เลือดสีแดงฉานไหลทะลักออกมาจากลำคอมัน ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากปลาที่ถูกแม่ค้าถูกหัวในตลาดสด ภาพวัวควาย หมู เป็ด ไก่ ที่ถูกฆ่าและเชือดในโรงฆ่าสัตว์ที่มีอยู่อย่างดาษดื่น
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่กำลังรับชมรับฟัง รายการ พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนา
พิทักษ์รักษาพุทธศาสนา เป็นรายการที่
อยู่ในขณะนี้
รักษาคำสอน ของพระพุทธเจ้าเอาไว้ วันนี้ อาตมาก็จะได้มาพูด ถึงเรื่องกรรม ที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ซึ่งเป็นกรรมที่ กระทำผิดศีลข้อที่หนึ่ง ตามนัยยะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ พระองค์ได้ทรงตรัส ถึงโทษ ของการฆ่าสัตว์ และ อานิสงส์ของการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ โทษและอานิสงส์ จะมีอะไรบ้างนั้น ก็ขอเชิญ สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้โปรดสดับ รับฟัง กันต่อไป ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา นั้น ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ทีนี้เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว ไม่ยอมรักษาศีลห้ากันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านกล่าวเอาไว้ว่า เสียชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อเราท่านทั้งหลายได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา ก็ควรที่จะรักษาศีลห้ากันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เพื่อที่จะได้เป็นรากฐานรองรับชีวิตใหม่ ที่ดีกว่า นั่นนั่นก็คือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก <coughs> และการได้เกิดในเทวโลก ตลอดจน จะทำให้เราได้ มีโอกาสเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าชีวิตของเรานั้น ไม่ได้เกิดหนเดียว และไม่ได้ตายหนเดียว แต่ชีวิตของเรานั้นยังจะต้องเวียนตาย เวียนเกิดอีก ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหาที่สุดมิได้ เอ่อที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เรายังมีกิเลสมีตัณหาครอบงำจิตอยู่ ฉะนั้นเมื่อมีกิเลสกิเลสนี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดการกระทำกรรมลงไป เมื่อกระทำกรรมลงไปแล้วนะก็ไปเสวยผลของกรรม นะก็จะ ชีวิตของเราก็จะหมุนเวียนเป็นไปอยู่เช่นนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่เรายังไม่สามารถ ทำลายกิเลส ที่เกาะเกี่ยว อยู่ที่จิตใจของเราให้หมดไปได้ ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปก็จะได้มาพูดถึงในเรื่องของศีลข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องศีลข้อที่หนึ่งคือให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้งดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตของกันและกัน เนื่องจากว่าชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนรัก เป็นสิ่งที่ทุกคนหวงแหน แม้สัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน รักชีวิต กลัวชีวิตจะต้องตาย ทุกๆชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือแม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ต่างก็ดิ้นรนต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ชีวิตของตนอยู่รอดแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ดีมีความสุข ด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสให้งดเว้น จากการฆ่าสัตว์ เพราะพระองค์ทรงทราบแล้วว่า ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ ไม่มีใครไม่รักตัวเอง ทุกชีวิตรักตนเอง ทุกชีวิตรักสุขเกลียดทุกข์ ไม่มีใคร ที่ต้องการความทุกข์ ให้เกิดขึ้นกับตนเอง แต่ว่าทุกๆชีวิตนั้น ล้วนมีความรักตัวกลัวตาย ไม่ต้องการ ความเจ็บความป่วยไม่ต้องการความตาย ไม่ต้องการถูกฆ่าไม่ต้องการถูกเบียดเบียน ไม่ต้องการพลัดพรากจากลูกรักเมียขวัญ ฉันใด แม้สัตว์ทั้งหลายก็ ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเรารู้ความเป็นจริงของชีวิตดังนี้แล้ว เราก็ควรที่จะ งดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น นะเพราะว่าการเบียดเบียน หรือการฆ่าชีวิตของผู้อื่นนั้น นะก็เท่ากับว่าเป็นการฆ่าตนเอง นะเป็นการเบียดเบียนชีวิตของตนเอง ชีวิตเราเราก็รัก ชีวิตเขาเขาก็รัก เมื่อทุกชีวิต นะ เมื่อเรารู้ว่า ทุกชีวิตรัก ตนเองเช่นนี้แล้วเราก็ควรที่จะงดเว้นจากการฆ่าเสีย เมื่อเรางดเว้นได้ เราก็จะได้รับอานิสงส์ ผลบุญอย่างมากมาย แต่ถ้าหากว่าเรางดเว้นไม่ได้ เราก็จะต้องได้รับโทษ ตาม กรรมที่เราได้กระทำเอาไว้ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรง ตรัสถึงเรื่องโทษ เอาไว้ดังต่อไปนี้ว่า นะ ดูกรภิกษุทั้งหลายปาณาติบาตอันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรกในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานและในเปรตวิสัย วิบากกรรมแห่งปาณาติบาตอย่างเบาที่สุดนั้นย่อมยังความเป็นผู้มีอายุสั้นให้เป็นไปแก่ผู้ที่มาเกิด